สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกแล้วเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube คือเก่าเนาะ เจตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ จะเป็นแนวทางของเจ้อุ้ยเนาะค่ะ มากับ ตาบรรทัด เจ้อุ้ย แนวทางของเพิ่น ไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นกันเนาะค่ะ ไปลุ้นต่อเอาใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน ไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ้อุ้ยเนาะค่ะ วันที่สองที่ผ่านมาพี่น้อง ของเจ้อุ้ยหลุดคักหลุดแน่ หลังจากที่เพิ่นเข่าเนาะ เข่าวิ่งลูดสองโตสามโตเบิ้ลเนาะค่ะ ของวันที่สองเมษาหลุด หลุดหมดสุดโต มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งประวัติมือกันมือที่เพิ่นเข่าเนาะ สามสิบเอ็ด ที่แนวทางเพิ่นเข่าสี่หก เป็นจังใด มาเมื่อคืนนี่ มาวันที่สองเนาะค่ะ หลุด กราบขอโทษขออภัยแทนเจ้อุ้ย เด้อค่ะ เลขเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เฮาก็ ไปใหม่เนาะค่ะพิจารณาใหม่ตามต่อเนาะ ตามต่อกับเจ้อุ้ยคือเก่าล่ะค่ะ มาครั้งแรกตอนเพิ่นมาครั้งแรกนั่น นี่ครั้งที่สอง เนาะค่ะครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกราบขอโทษขออภัยหลายๆตัวใหม่เพิ่นไก่มาแล้วค่ะ ตัวใหม่วันที่สี่ วันที่สี่ เจ้อุ้ย ลาวพัฒนา วิ่งลูดค่ะ แปดกับสอง คือเก่าค่ะเพิ่นให้มาสองตัวสี่หางบ่หลายแปดสามแปดสองค่ะสองหนึ่งสองศูนย์ เบิ้ลก็จะมีแปดแปดสองสองเนาะ สามตัวสามหางค่ะ สองแปดสามสองแปดสองหนึ่ง สองสองศูนย์ค่ะของเจ้อุ้ย วันที่สี่ลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะไปต่อตามกันต่อของเจ้อุ้ยเนาะ มือหนึ่งบ่มามือหน้าก็จะมาอยู่ดอกค่ะเนาะพี่น้องว่าบ่ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกัน ครับขอบบุญขอบคุณเจ้อ้อย เจ้อุ้ยคือเก่าล่ะ เจ้อ้อยว่าซั่นเลขก็หังบ่ถือหังสิอ่านผิดบ่พี่น้อง ของเจ้อุ้ยเนาะค่ะ ครับขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือเก่าล่ะ แนวทาง เอาวางต่อไป หลุดก็เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าเนาะแนวทางบ่มีอะไรแน่นอนเนาะพี่น้อง เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อของใคร ของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงกะหลุดคือกันค่ะพี่น้อง เจ๊ปากแดงกะบ่เข้าบ่เดินเนาะ เลขเพิ่นบ่เดินบ่เข้ากราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ข้างล่างนี่วันประวัติเพิ่น วันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ เข้าไปหกแล้วก็เบิ้ลเนาะ งวดวันที่สองนี่หลุดค่ะบ่เข้า ไปใหม่กราบขอบคุณขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปต่อค่ะ ไปต่อมือใหม่ของเจ๊ปากแดง วันที่สี่ค่ะ เจ๊ตาเขียนตัวใหญ่หลาย วันที่เขียนหม่องนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยให้ถูกใจ เอฟ ซี เนาะ อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าตัวน้อย เบิ่งบ่เห็นเขียนตัวใหญ่ๆแน่ว่าซั่น จัดไปให้ถูกใจละใหญ่หลายจนเขียนวันที่บ่ได้ย้ายขึ้นมาหม่องพี่ สูงๆพี่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันเนาะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นเห็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆเพราะว่าใส่ปากกา ใส่ปากกาน้อยเนาะค่ะ เลยเขียนตัวใหญ่ๆบ่ว่ากันเนาะคันถ้าบ่ถูกอกถูกใจก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดให้มาแล้วค่ะแปดสอง แปดกับสอง สองตัวหกหางแปดเก้าแปดเจ็ดแปดหก สองแปดสองเจ็ดสองเก้าค่ะ เบิ้ลก็จะมีแปดแปด สองสอง สามตัวสองหางแปดสองเจ็ดแปดสองเก้าแปดแปดสองค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเน้นตัวเดียวนะคะเด่น เด่นหนึ่งตัวคือแปดเนาะสองตัวสามหางค่ะ เน้นเจาะสองแปดสองเก้าแปดหกค่ะสามหางเน้นตัวเดียว แปดแปดสองค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไป ลาวพัฒนากับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ พิจารณากันต่อมือวันที่สี่เนาะสองทุ่มครึ่งค่ะ เจ๊ปากแดง แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ เจตา ในทางช่องน้อยๆเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันพี่น้องป้องปายเนาะ ใครอยากอัน บอกอันใดเว้าอันใดก็เว้าได้เด้อค่ะบอกมา ติเพื่อก่อเนาะ เจตา น้อมรับคำติชมเนาะค่ะ เอาไปต่อค่ะ ไปของใครของใครของ เลข ลับน้ำโสม วันที่สองก็หลุด เลขลับน้ำโสมค่ะพี่น้อง เลขลับน้ำโสมเพิ่นก็หลุดไปเนาะวันที่สอง วันที่สามสิบเอ็ด อ๋อสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเพิ่นก็เดินอยู่เนาะค่ะ วิ่งเจ็ด เจ็ดสี่เนาะเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะสามสิบเอ็ดเนาะ บ่เข้าแต่วันที่สองนี่ล่ะ วันที่สองหลุดไป บ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี ใจดี หลุดก็ธรรมดาละเจตาเอ้ยแนวทางวัดดี เป็นเรื่องธรรมดา เลขมีเข้ามีหลุด เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ไปไหมค่ะกับเลขลับน้ำโสมเนาะลาวพัฒนาวันที่สี่ เลขลับน้ำโสม ลาวพัฒนาวิ่งลูดค่ะห้ากับหนึ่ง สองตัวหกหาง ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามค่ะเบิ้ลก็จะมีห้าห้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าแปด หนึ่งหนึ่งห้า เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอไปจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ วันที่สี่สองทุ่มครึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวจอของเพิ่น สี่หางค่ะ มีสี่หางเนาะ ห้าเก้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสามค่ะ ตัวเน้นตัวจอสามตัวหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ไปจะไปกับเลขลับน้ำโสมกราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขทั้งใจทั้งกาย สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไหนก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ